ครับถ้าพูดถึงลายมือขาดแล้วนะครับ ทุกคนก็ยังเป็นสิ่งที่สงสัยอยากรู้อยู่เหมือนกัน หลายคนหลายท่านก็มีลายมือขาดนะแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีหลายคนนำเสนอไปแล้วนะครับว่าลายมือขาดมันมี ลักษณะยังไงความหมายไปแบบไหนนะครับ แต่ในวันนี้ผมก็จะมานำเสนออีกเป็นลายมือขาดที่มันจะมีมากกว่าที่เคยเห็นที่ผ่านมานะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด6แบบ จึงได้ตั้งชื่อว่าลายมือขาด6แบบนั่นแหละครับนะ6แบบในที่นี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ที่มาสังเกตดูแล้วจับ มาเรียงร้อยกันเนี่ยว่ามันมีกี่แบบกี่แบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือแบบที่เราคุ้นตากันมากที่สุดก็คืออย่างตัวอย่างที่มือดูอยู่ตอนนี้นะครับ แบบที่หนึ่งเรียกว่าเป็นลายมือขาดแบบสมบูรณ์นะเดี๋ยวจะไล่ให้ดู ในแต่ละแบบแต่จะนำเสนอแค่รูปแบบให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ขาดแบบที่หนึ่งนี้ให้ชื่อว่าผู้ฉลาดล้ำลึกมากด้วยความรับผิดชอบ เก่งด้านวิชาการเป็นนักแก้ปัญหา นี่คือลักษณะของมือขาดแบบที่หนึ่งนะครับ และนี่ก็คือในลักษณะของขาดแบบที่2นะครับ ขาดแบบที่2ขาดไม่สมบูรณ์ แต่ก็จะมีชื่อเรียกของมันว่า ผู้โชคดีในเรื่องงานนะครับใครที่มีเส้นลักษณะแบบขาดแบบที่2ขาดแบบที่2นี้จะมีจุดเด่นจุดสังเกตก็คือมันจะมีเส้น มาตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นหนึ่งฉีกขึ้นข้างบนอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นลงมาแบบนี้ แต่จะมีเส้นอีกเส้นหนึ่งวิ่งเข้าหากันแบบนี้นะครับ เลยจะจัดอยู่ในแบบขาดที่2ผู้โชคดีเรื่องการงาน และรอดตายจากมือมัจจุราชในวัยเด็ก แบบที่3จะมีเส้นแขนง ที่แยกลงด้านล่างเฉพาะอย่างนี้นะครับแบบที่3ลงมาหานวลจันทร์แบบนี้ แต่จะมีเส้นหนึ่งเป็นลายมือขาดขวางอย่างนี้นะครับนี่คือแบบที่3แบบนี้ให้ชื่อว่า ผู้มากด้วยเหตุผลตรรกะในการใช้ความคิดในการตัดสินใจมากนะครับนี่คือแบบที่3และนี่ก็คือในลายมือขาดแบบที่4นะครับ ให้ชื่อว่าผู้เร่งรีบสู่ความสำเร็จสูง จุดสังเกตของแบบที่4ก็คือจะมีเส้น เป็นเส้นตัดขวางนะครับจะเป็นเส้นตัดขวางแบบนี้ นะครับ จะเป็นเส้นตัดขวางแบบนี้ แต่จะมีอีกเส้นหนึ่งฉีกขึ้นมาอย่างนี้ใต้อาณาเขตของดวงอาทิตย์ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งฉีกลงมาแบบนี้ หาดวงจันทร์นะครับ แบบที่ 4 จึงให้ชื่อว่าผู้เร่งรีบสู่ความสำเร็จสูง คนที่มีลายมือแบบนี้มักจะมีนิสัยเร่งรีบในการทำงาน เพื่อจะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองอย่างมากนะครับสำหรับแบบที่ 4 ต่อไปก็จะเป็นลายมือขาดในแบบที่ 5 นะครับ ตัวลักษณะของตัวเส้นนี้นะครับ จะเป็นลายมือขาด เป็นลักษณะตัดขวางทั้งฝ่ามือเหมือนกัน แต่ในตัวเส้นจะมีลักษณะเป็นลูกโซ่แตกเป็น คือจะไม่เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียวกัน แต่จะมีเส้นแตกๆในตัวเส้นนะครับ ในตัวเส้นสังเกตดูมันจะมีเส้นแตกเป็นเกาะเป็นลูกโซ่อย่างนี้นะครับ แบบนี้จึงให้ชื่อเรียกว่าผู้มุ่งความก้าวหน้าแต่ยังสับสนและลังเลนะครับ ในแบบที่ 5
Okay. Yeah.
ต่อไปจะเป็นแบบที่ 6 แบบที่ 6 นี้จะเป็นแบบที่ต่างกับเพื่อน สังเกตได้ง่ายนะครับ แบบที่ 6 นี้จะมีตัดขวาง จะเป็นเส้นตัดขวางกลางฝ่ามือชัดเจน แต่จะมีเส้นวาสนาขึ้นมาและไม่สามารถผ่านเส้นที่ตัดขวางไปได้ และจะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้ จะฉีกเข้ามาขวางแบบนี้ นี่คือแบบที่ 6 นี่ก็อยู่ในกลุ่มของแบบที่ 6 เหมือนกัน แบบที่ 6 นี่ค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่จะมีเส้นวาสนาขึ้นมาแบบนี้ จะมีเส้นหนึ่งมาขวางอย่างนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวขาดยาวๆนะครับจะเลยจัดอยู่ในกลุ่มของลายมือขาดแบบที่ 6 แบบที่ 6 นี้จึงให้ชื่อว่าผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแม้จะมีความผิดหวังนะครับ คือแบบที่ 6 ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแม้ว่าจะผิดหวัง ก็จะสู้ก็จะลุยต่อไป ครับนี่ก็จะมาให้ในรายละเอียดของมือขาดในรูปแบบที่ 1 และก็แบบที่ 2 นะครับ อย่างแบบที่ 1 ที่กำลังชมอยู่นี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า ตั้งชื่อให้ว่าเป็นผู้ฉลาดล้ำลึกมากด้วยความรับผิดชอบ วิเคราะห์วิจัยเก่งนะครับทางด้านวิชาการความรู้เป็นนักแก้ปัญหาคนหนึ่ง แปลขยายความได้ว่า ตรงไปตรงมาเหมาะกับงานที่เป็นแพทย์ หมอทนายความ วิศวกร นักออกแบบหรือเกี่ยวกับเครื่องจักรกลต่างๆ บุคคลที่มีลายมือขาดแบบนี้จริงจังมากกับการทำงาน เป็นนักวางแผนวางอนาคตตนเอง มี IQ สูง และมีน้ำใจดีหากคุณได้เข้าไปใกล้คุกคลีจะรู้จักรู้ซึ้งถึงจะรู้นะครับว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงแบบไหนนะครับ ใจดีหรือใจไม่ดีนั่นเองนะครับ หากลายมือขาดแบบนี้อยู่ในด้านซ้าย หญิงหรือชายก็แล้วแต่ จะมีความเป็นแม่ เป็นพ่อสูง ชอบการวางแผนต่างๆให้ลูกๆเรียกว่าวางอนาคตให้ลูกๆ คิดทำเพื่อคนอื่นในครอบครัวมาก่อนเสมอ รักใครรักจริง มีความห่วงใยให้กับคนที่มารู้จักผูกพันใกล้ชิดเหมือนดั่งญาติพี่น้อง จึงมักจะเสียเปรียบคนอื่นได้ง่ายจากจุดนี้ หากใจดีก็ใจดีเกินไปนะครับ หากลายมือขาดตัดขวางอยู่ด้านขวา จะมีความตั้งใจสูงในการทำงาน เป็นผู้บริหารงาน เรื่องต่างๆเป็นระบบระเบียบดี รักเพื่อนพ้อง ทุ่มเทเพื่อองค์กรใจถึงพึ่งได้ มีความดื้อเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ข้อเสีย หากอายุ 33 ไปแล้วหากยังไม่ได้แต่งงาน จะหาคู่ยาก เหตุเพราะตนเองมีแนวความคิดละเอียด ในการที่จะยอมรับใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิต หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวมีพิรุธไปทางเจ้าชู้แล้วก็ อย่าหวังจะได้หัวใจเธอ หากเป็นชายอยู่มือขวาจะสนใจใฝ่ธรรมะ เป็นคนซื่อสัตย์รักความยุติธรรม กล้าได้กล้าแลก ตั้งแต่อายุยังน้อย มีเซนส์ลางสังหรณ์แม่น กับเหตุการณ์ต่างๆข้างหน้า และเป็นคนเก่งเชื่อตนเองสูงหัวดีมีปัญญารักครอบครัว จริงใจกับคนที่คบหา หญิงชายใดที่มีลายมือขาดสองข้าง และเป็นเส้นที่ค่อนข้างตรงเส้นแตก หรือมีความเสียหายในมือซ้าย มักจะดื้อมากหากอายุยังน้อย เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุบ่อย หากขาดการปลูกฝังในด้านของคุณธรรมดีงาม การปลูกสร้างบุญกุศลน้อย มักจะอายุไม่ยืน ถ้าไม่ป่วยตายด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หาย ก็จะตายหรือเสียชีวิตในด้านของอุบัติเหตุ นี่คือลายมือขาดสองข้าง ที่มีแนวโน้มเป็นเส้นตรงที่มีความเสียหายในเส้นไม่สม่ำเสมอกัน ถ้าเราจะมองในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้วก็มันก็คือจิตใต้สำนึกเป็นตัวสั่งการเขาให้ไม่อยากทำตามคำแนะนำของคนอื่น ต่อไปสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้นะครับ จะเป็นแนวลักษณะของความเชื่อของคนโบราณนะ เล่ากันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับว่า ผู้ที่มีลายมือขาดด้านซ้ายเป็นเส้นตรงไม่แตกขาด หรือมีเกาะชำรุด ระวังจะทำให้คนอื่นเสียชีวิตได้ อันนี้คือตำราโบราณนะครับตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ถ้าเอามือซ้ายนั้นไปตบไปทุบตีผู้ใดอาจจะทำให้คนนั้นเสียชีวิตได้ อันนี้คือเป็นความเชื่อ มาตั้งแต่อดีตนะครับ ก็เลย ยกหลายแง่หลายมุมต่างๆ เอามาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ อันนี้คือในลักษณะของลายมือขาดแบบที่1
Okay. Yeah.
ในลักษณะการให้ความหมายนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงในลักษณะของลายมือขาดแบบที่2นะครับ ที่บอกว่าจะให้รายละเอียดเฉพาะในตัวแบบที่1แล้วก็แบบที่2นะครับ แบบที่2ที่มีเส้นแขนงแยกขึ้นลง เส้นที่1จะชี้ขึ้นเนินเสา อีกเส้นหนึ่งจะแยกลงด้านล่าง เรียกว่าผู้โชคดีในเรื่องงาน จะมีความทุกข์วิตกกังวลบ่อยในเรื่องของการงานบ้าง บางครั้งก็ถูกกลั่นแกล้ง นะครับ ในความโชคดีก็คือหมายความว่าจะมีการงานทำดี นะมีหน้าที่การงานทำได้เร็ว คาดหวังกับสิ่งต่างๆไว้สูง และมักจะโชคดีในการทำงานหาเงินมีรายได้ดี ส่วนเรื่องลูกเรื่องครอบครัว อาจจะเป็นเหตุให้หัวเสียได้บ่อย เพราะเป็นคนหงุดหงิดง่าย เบื่อง่าย จัดอยู่ในประเภทอารมณ์ศิลป์ แต่เป็นคนที่อารมณ์สุนทรีไม่น้อยเช่นกัน หากอยู่ในช่วงของวัยหนุ่มวัยสาวนะครับ มีอารมณ์รักโรแมนติก และคนที่มีลายมือขาดในแบบที่สองนี้
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
จะมีโอกาสเลิกลาหย่าร้างสักครั้งหนึ่งอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่เลิกล่ะ มันก็อยู่แบบต้องทนอยู่ ทนอยู่เพราะลูกด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้น ในวัยเด็กนะครับ ในวัยเด็กจะมีเหตุการณ์รอดตาย1หรือ2ครั้ง เพราะจะมีปัญหาด้านระบบหายใจ บางคนลมชัก เรียกว่าหากผ่านความตายมาได้ คนเหล่านี้บางคนจะมีเซนส์นะ อันนี้เรียกว่าบางคนนะ บางคนจะมีเซนส์ติดตัวมา หากเป็นชายมีความเป็นผู้นำที่ดี รับผิดชอบต่อครอบครัว อาชีพที่เหมาะเป็นนายหน้าเป็นคนกลาง การติดต่อเจรจา ขายเครื่อง มือทางการแพทย์ ขายปุ๋ยขายเคมี นะครับ ลักษณะนิสัยใจกว้างมีน้ำใจ เข้ากับคนรอบข้างที่สนิทคุ้นเคย และมักหมดเปลืองไปกับคนในครอบครัวบ่อย หากมีเส้นคุ้มกันที่ยืดยาว จะได้คู่ครองที่ดี หรือมีเพศตรงข้ามที่คอยช่วยเหลือดีตลอด หากหลังอายุ 40 ไป จะมีเหตุการณ์ให้ผ่าตัดสักครั้งหนึ่ง นะครับ หากเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างท้วมอ้วนนั่นเองนะครับ บางคนไอ้ที่บอกว่า มีในวัยเด็กมีเหตุการณ์ รอดพ้นจากมือ มัจจุราชนั่นนะ ก็คือจะเป็นช่วงวัยเด็กนะครับบางคน ตกน้ำบางคนลกพันคอออกมานะ บางคนป่วยชัก แบบว่า เกือบตายเกือบเสียชีวิตส่งโรงหมอส่งโรงพยาบาลมาทันก็เลยรอดนะครับ เนี่ยแต่ละคนจะมีเหตุการณ์ต่างๆกันไปแต่สรุปได้ว่าคนที่มีลายมือขาดในแบบที่สองนี้ จะมีเหตุการณ์รอดตายจากมือมัจจุราชอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งทุกคนนะครับ